ครับนั่นละถูกต้องครับนั่นละถูกต้องแล้วเอาแค่ว่าขยับเลขสองมา ครับขอบคุณครับ ให้ความร่วมมือเป็นด้วยดี นะฮะ เอาเช็คนักกีฬาก่อนนะครับให้ครบฝั่งละสิบเอ็ดคน ห้ามเกินสิบสอง <laughs> เคยมีนะสมัยแต่ก่อน <laughs> ฝั่งหนึ่งสิบสองฝั่งหนึ่งนะครับสิบเอ็ดเล่นไปเล่นมาอ้าวมันไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ได้หยุดเกมตั้งต้นใหม่นะครับดีแต่เล่นไปได้ห้านาที นะ ทำไมอีกทีมหนึ่งคนทำไมมันเยอะจังวิ่งไปตรงไหนก็เจอแต่ทีมนั้นทีม ก็เลยหยุดเกมนับใหม่นะครับสิบสองคน <laughs> เอานะครับเช็คเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวรอป้ายสักครู่นะครับเผื่อคนสองกล้องไปเจอเรียบร้อยครับขอบคุณนะครับ ขอให้นี่มีแฟนเป็นผู้หญิงนะจ๊ะ <laughs> เอาเริ่มกันนะครับอยู่ทางด้านสีชมพูนะครับทักทายยาวๆไปเลยครับตรงนี้เข้าแล้วครับเข้าเหมือนกันเข้ามือ นะครับ ใครๆก็ทำแต่ลูกแบบนี้นะครับถ้าได้ตั้งใจเอาเคลื่องมาไม่ดีครับตรงนี้เอายังได้อยู่ยังอยู่ที่โคกน้อยเอานะครับข้ามศีรษะมาที่หมายเลขสิบนะครับอรัญชัยเคาะบอลทะลุกันไปที่ชายแดนชายแดนเอาแล้วครับอยู่ที่อรัญชัยครั้งหนึ่งได้บอลตามเลาะมายังไม่ออกครับลูกนี้ยังไม่ออกยังไม่ออกอีกลูกนี้ให้ออกไปซะแล้วทางด้านของนาเกียรติ เป็นลูกทุ่มของทางด้านโคกน้อยครับ ในครึ่งเวลาแรกนั้นโคกน้อยนำอยู่ก่อนนะครับสองประตูต่อศูนย์ ดูที่ครึ่งเวลาหลังทางด้านนาเกียรติจะทำได้หรือไม่ต้องรอชมกันต่อไปเอาละครับจิ้มบอลมานาเกียรติวางแผนกันมาแล้วครับว่าจะทำยังไงสปีดมาครับลูกนี้เอาละครับลูกข้ามเส้นไปแล้ว นะฮะไปทั้งใบเลยนะครับ ผมสังเกตเห็นกรรมการมองแต่ลูกบอลนะครับไม่ได้มองเส้นนะฮะ <laughs> พอลูกบอลออกจกเลยเอาละครับมาที่ชายแดน พักบอลนิดนึงเขี่ยขึ้นหลังมา ว่าไงครับปลิ้นบอลไปขึ้นไปขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปยังได้อยู่ที่ชายแดนโคกน้อยโคกน้อยได้อีกครั้งหนึ่งโคกน้อยเคาะบอลต่อไปที่หมายเลขหกหมายเลขหกกินบอลหลังมายังอยู่เอาแล้วครับเข้ามาที่โอ้โหลูกนี้ มองดูไม่มีใครนะครับ ลุงรชาติให้ออกไปเลย เป็นลูกทุ่มของทางด้านนาเกียรติ ทุ่มสั้นๆเข้ามาเอาละครับกระดกยาวขึ้นไปที่หน้าประตูผู้รักษาประตูนับหนึ่งสองสามออกมา แล้วรับไว้ได้ มองดูเพื่อนแล้วครับจะไปซ้ายจะไปขวา ที่แน่ๆไปข้างหน้าแน่นอนเปิดยาวขึ้นมา เอาละครับตกกลางสนามไปที่นิเวศนิเวศว่าไง นิเวศแม่ลูกนี้นาเกียรติไปแล้วครับนิเวศบังทางอยู่ คืนหลังมา เอาละครับพลิกออกมาได้ครับทางด้านโค้งน้อยออกมาแล้วครับที่ชายแดนตอกส้นมาไม่ถึงครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งแตะบอลขึ้นไปครับตรงนี้เอาแล้วครับได้ไปที่นิเวศนิเวศไปแล้วครับถึงบอลแล้วถึงบอลนิเวศวางขึ้นมาลูกนี้ โดนโบงออกมาได้ครับทางด้านนาเกียรติยังอยู่ยังอยู่ครับโบงย้อนคืนไปอีกครั้งหนึ่งอยู่ที่นิเวศนิเวศมองดูเพื่อนแล้วครับซ้ายขวากลับคืนหลังมาเอาละครับทะลุช่องไปไม่ผ่านครับลูกนี้ติดที่นาเกียรติเอาตามไปชิงบอลได้หรือเปล่านาเกียรติยังได้บอลอีกครั้งหนึ่งมาแล้วครับลอดเส้นทางด้านซ้ายมาไปแล้วครับเคาะอ่อนต่อขึ้นมาที่หมายเลขสี่สิบได้สปีดไปแล้วครับเอาแล้วครับมาแล้วสี่สิบ สี่สิบมาแล้วครับสี่สิบมาแล้วโอ้ยลูกลอยแล้วเรียบร้อยชนคานครับลูกนี้โอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับลูกนี้เอาแล้วครับทางด้านธนาทิพย์ไปแล้วครับสองคนนะครับออกเส้นหลังไป แม่เกือบได้ครับเกือบได้ วางแผนมาดีครับวิ่งออกมาทางด้านซ้ายแล้วโยกเข้ามาในดีแต่ตกใส่หลังคาบ้านนะฮะยังไม่มีสกอร์เกิดขึ้นครับของทางด้านนาเกียรติ อยู่ที่นาเกียรติได้เตะมุมนะฮะได้เตะมุมธงบ่อยครั้งมากเลยนะครับนาเกียรตินี่ เอาละครับเปิดบอลยาวขึ้นมาลูกนี้จากมุมธงสกัดออกข้างมา ได้ทุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ทางด้านของนาเกียรติ ไปได้หรือเปล่าเอาละครับ อีกฝั่งหนึ่งได้ครองบอลอีกฝั่งหนึ่งก็จ้องที่จะเสียบนะครับเพื่อแย่งบอลเอามาเอาละครับหลุดมาแล้วทางด้านโค้งน้อยได้บอลหลุดมาแล้วครับเคาะบอลต่อสปีดขึ้นมาทางด้านซ้ายตามมาเรื่อยๆครับเคาะบอลมาเรื่อยๆยังอยู่ครับยังได้บอลอยู่ที่โค้งน้อยโค้งน้อยตวัดแม่ลูกนี้โดนบังทางแล้วส่งไปได้ครับทางด้านของนาเกียรติพลิกบอลมาเข้าในไปครับลูกหมายเลขสิบออกบอลซ้ายไปทันทีลูกนี้ไปที่หมายเลขสี่สิบเอาละครับบังผิดเหลี่ยมผิดจังหวะลูกนี้หนึ่งสองเข้าเป็นประตูไป